จากนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำของ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการ โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมาน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรภาคหนึ่งดำเนินโครงการ โดยพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโส ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีขับเคลื่อนนโยบาย โดยมุ่งยึดแนวคิดการแก้ปัญหายาเสพติดตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง อย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะการเสริมสร้างความเข้มแข็งกับชุมชน หมู่บ้านเอื้ออาทรบางฉลง ที่ตั้ง หมู่หนึ่ง ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่ มีอาคารที่พัก เก้าสิบสอง อาคาร แบ่งการบริหารจัดการออกเป็น ห้า นิติบุคคล มีห้องพักอาศัย สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ห้อง มีจำนวนประชากร หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบห้า คน โดยแบ่งการดำเนินการออกเป็น สอง ห่วง ได้แก่ โครงการที่ หนึ่ง ดำเนินการอาคารที่ หนึ่งถึงแปด ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการที่ สอง ดำเนินการอาคารที่ เก้าถึงสิบหก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการสร้างการรับรู้และความร่วมมือให้เกิดขึ้นภายในชุมชน ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ขจัดปัจจัยเสี่ยงที่เอื้อต่อการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การนำผู้ติดยาเสพติดให้เข้าถึงการบำบัดรักษาเพื่อลดผลกระทบจากยาเสพติด โดยการคัดกรอง ประเมิน วินิจฉัยที่มีประสิทธิภาพ กำหนดแผนการให้การบำบัดรักษาที่เหมาะสม ฟื้นฟูสมรรถภาพให้ครอบคลุมทุกมิติ ตลอดจนการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมชุมชนได้ อย่างปกติสุข เท่าเทียม และยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามยุทธศาสตร์ แนวทางการดำเนินงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และศาสตร์พระราชา